มุ่งมั่นมาสายเฮลตี้แบบเต็มตัวซุปตาน้องพายุ ก็ครั้งก่อนบอกป้าหวานว่าผอมลงเพราะออกกำลังกาย พอแม่ชมทำแฮมเบอร์เกอร์เลยไม่ลืมขอใส่ผักให้พี่พายุด้วยนะ แต่ในภาพอะผักไปอยู่ไหน
พี่ฟ้า
แม่ครับ เอาเอาผักให้ยูอีกอันนึงด้วย ฉันก็ฉันก็ฉัน ก็ฉันก็ฉัน ก็ เอาเอาผักให้ยูอีกอันนึงด้วย
สงสัยจะหายไปในท้องก่อนแชะรูปละเนอะแหมน้องรักยมว่าพี่ๆอ่ะคิดมากกันไปเองอะเปล่า